ปัญหามลพิษที่เกิดจากการเลือกใช้วิธีการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรแทนวิธีการอื่นๆ เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา PM สองจุดห้า โดยในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ทุกภาคส่วนได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาดังกล่าว และขับเคลื่อนการทำงาน ภายใต้สโลแกนที่ว่า มหาสารคาม มหานครปลอดการเผา หลังจากที่มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู โครงการเกษตรปลอดการเผาหรือ Zero Burn ชูการทำเกษตรปลอดการเผา ลดมลพิษระหว่างจังหวัดมหาสารคาม กับหน่วยงานภาครัฐและองค์กรเครือข่ายจังหวัดมหาสารคาม เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาการเผาจากภาคการเกษตรของจังหวัดมหาสารคาม มีเป้าหมายลดการเผาจากภาคการเกษตรในจังหวัดมหาสารคามให้เป็นศูนย์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกล่าวถึงการขับเคลื่อนการทำงาน มหานครปลอดการเผาว่า จังหวัดมหาสารคามมีการนำเอานวัตกรรมเกษตรครบวงจร มาปรับใช้นำไปสู่การพัฒนาภาคเกษตรกรรมได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังทำให้จุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามลดลงอย่างต่อเนื่อง
จากผลการดำเนินงานอย่างเข้มงวดและจริงจังของภาคส่วนต่างๆนะครับทำให้ปริมาณจุดความร้อนในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามลดลงอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามีจุดความร้อน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง จุด ในปี หกสาม เรามีจุดความร้อน หนึ่งพันสี่สิบ จุด ในปี หกสี่ นะครับเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ จุด พอปี หกห้า เนี่ยเหลือ สี่ร้อยสิบหก จุด นะครับซึ่งเราสามารถที่จะลดนะครับลงจากค่าเฉลี่ยได้มากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในปีนี้เองเนี่ยผ่านมาครึ่งทางแล้วเนี่ยเรามีจุดความร้อนอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จุด ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องเรียนว่าเรามีกิจกรรมสำคัญสำคัญนะครับในหลายกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการมหานครปลอดการเผานะครับซึ่งได้มีการรณรงค์ในการไถกบตอซังรวมไปถึงการนำตอซังนะครับไปเป็นฟางอัดก้อน เพื่อเป็นอาหารสัตว์นะครับในช่วงฤดูแล้งแล้วก็ที่สำคัญยังเป็นรายได้เสริมให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ทำให้นะครับสภาพดินยังคงอุดมสมบูรณ์นะครับ ซึ่งก็ทำให้ขณะนี้นะพี่น้องเกษตรกรเริ่มเห็นเห็นความสำคัญ และประกอบกับเมื่อปีที่แล้วมีน้ำท่วมหนักของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยนะครับ วัวควายทั้งหลายแหละที่เลี้ยงในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยก็ขาดอาหารนะครับเลยได้มีการนำฟางอัดก้อนนะครับมาเป็นอาหารสำหรับโคกระบือที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมส่งผลให้ราคาฟางอัดก้อนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับจากก้อนหนึ่งประมาณสามสิบบาททำให้มีราคาสูงถึงเกือบหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเกษตรกรได้เห็นความสำคัญ แล้วก็งดการเผาตอซังในพื้นที่นาข้าว ก็ทำให้ปัญหาเรื่อง PM สองจุดห้า เนี่ยลดน้อยลง ในส่วนของเกษตรกรที่ปลูกอ้อยทางจังหวัดนะครับ ร่วมกับกลุ่มเกษตรกรก็ได้มีการนำเครื่องสางใบอ้อย มาใช้ในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามจำนวน ห้า เครื่อง ก็ทำให้ปัญหาในเรื่องการเผาอ้อยนะครับ เพื่อส่งโรงงานเนี่ยลดน้อยลง นอกจากนั้นเนี่ยทางจังหวัดนะครับ ได้มีการแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบนะครับ เช่นพื้นที่ป่าก็จะอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในส่วนของพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ ก็มอบให้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเป็นหน่วยงานหลักในความรับผิดชอบ ในส่วนของพื้นที่หมู่บ้านชุมชน ก็มอบให้ทางที่ทำการปกครองอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงงานอุตสาหกรรมก็มอบให้ทางอุตสาหกรรมจังหวัดเป็นหน่วยรับผิดชอบ ในเขตเมืองซึ่งถือว่าเป็นที่จราจรหนาแน่นเนี่ยก็ให้ทางสถานีตำรวจต่างๆนะครับ ที่ขึ้นกับทางภูธรจังหวัด รวมไปถึงสำนักงานขนส่งจังหวัดนะครับ เป็นหน่วยรับผิดชอบหลัก นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของถนน ถนนเองก็จะให้ทางแขวงทางหลวง รวมไปถึงทางหลวงชนบทและหน่วยงานที่เป็นเจ้าของถนน รับผิดชอบในกรณีที่มีการเผาหญ้าบริเวณริมฝั่งถนน ซึ่งจากประมาณหก หกพื้นที่ที่ได้พูดถึงเนี่ยก็ครอบคลุมในภาพรวมของพื้นที่จังหวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่ที่กำหนด ก็ได้กำหนดมาตรการแนวทางต่างๆในการควบคุมนะครับการเผาทำให้ปัญหา ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ของจังหวัดมหาสารคามจนถึงวันนี้ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัย
มหาสารคาม มหานครปลอดการเผา นอกจากสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า แล้ว ยังได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่วัสดุเหลือใช้หลังการเก็บเกี่ยว เช่น ฟางข้าว ตอซังข้าว และใบอ้อย เป็นการเพิ่มรายได้เสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ตลอดจนสามารถช่วยลดอัตราการลักลอบการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรที่ก่อให้เกิดมลพิษได้อีกด้วย
มหาสารคามปลอดการเผา เอ